มาแล้วค่ะพี่พี่เฮอ แล่ตาทุกคนอุตส่าห์ซื้อโคซื้อโคกส้มมา ไว้เปิดโชว์แล่ถามแล่ว่าใครซื้อ ใครเคยซื้อมากินเราไหม อ่ะตากล้องมาเปิดเฉยเลย มาเร็วมาเร็วทุกคน แล่ เสียดายจังแล้วเล็กเดียวอีเอาสตอสตรอเบอรี่มากันแต่ไม่รู้ว่ารสชาติพันธุ์พือ ตากล้องเปิดของเราเฉยเลย ไว้ถามว่าใครเคยกินบ้าง สวัสดีค่ะคุณอนิซ่า สวัสดีค่ะพี่ประวิตร เมนูไล่แล้ววันนี้วะ <laughs> มากล้องวันนี้พี่ไทยที่เมนูไร เด็กใต้เมืองชุมพรแชร์แล้วขอบคุณค่ะพี่ พี่ว่าหนุ่ยมากับเมนูไรวันนี้ ให้คิดแล้ววันนี้อินเตอร์ฮิตอินเตอร์ฮิต <laughs> เรียกว่าลากไก่ไปกินในน้ำแล้ววันนี้มาอินเตอร์ฮิตพี่เออ <laughs> เดี๋ยวกินโคกส้มรอก่อนเลยอร่อยดีนะเพิ่งกินครั้งแรกเหมือนกัน เนี่ยใครเคยกินแล้วบ้างขอเสียงที่แหลกเดี๋ยวเอาสตรอเบอรี่กันแต่ว่า เขาบอกว่ามันบาร์โค้ดมันใช้ไม่ได้สวัสดีค่ะพี่แอน <laughs> มีคนทายถูกแล้วอานิซ่าโรเอโร โอเคเดี๋ยวหน่อยสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะพี่ๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยง่ายสไตล์วาวว่ากินง่ายง่ายกินที่ทุกคนห้ากินได้น่าจะทะเลไม่ใช่ เออพี่ส้มจิตบอกว่าแชร์ให้แล้วนะเดี๋ยวมาเปิดลุ้นกันพร้อมๆกันสวัสดีค่ะน้องว่าสวัสดีจ้าพี่แอนสวัสดีคุณนิวัฒน์ <laughs> จริงเหรอจริงค่ะถูกค่ะนี่เปิดให้แล้ว มากับไอ้ร้อยว่า <laughs> วันนี้ข้ออินเตอร์ฮิตนะพี่ ข้อไปอินเตอร์ฮิต ไม่แหลกว่าไปกินกับแม่ แล้วยะแล้ววันนี้แหละตา <coughs> มาเร็วมาเร็วทุกคน แล่เดี๋ยวน้องยกให้แล่ <coughs> เฮ้ยเจ็บคอ เทเด ชุบ มาตาทุกคน อืม ใช่เยอะนะ ได้พี่น้อง ใช่มาก นายเลย <laughs> กินหมดไหมนั่นพี่ว่าหมดไหมอ่ะ ได้จังหน้าพี่ว่าหมดไหมอ่ะ มาเอาเอาหน่อยปอน น่ารักมากขอบคุณค่ะ พานเหรอไม่ เรากินแต่นำโชค กินแต่ปลาอะไรนั่น วันนี้ค่อยอินเตอร์ฮิต น่าอร่อยอร่อย อืม หวานเนาะ พิซซ่า วาย Connection ร้อยเพีย ราคาไม่สูงกัน นี่ค่ะนาเนียน สองร้อยสามสิบบาทผีแหละทาดอย่างใหญ่ บอกเลยกินได้สามคนจริงถ้าปกติเราโถสร้างเห็นมาไม่เคยต่ำแต่สามร้อยพี่ กินเพื่อกันยังว่า มาจากที่ไหนเรากินเพื่อ <laughs> โน่กินลูกชิ้นอยู่ <laughs> กินไปพร้อมๆกันใครมีได้ก็หยิบมากิน อืมส่งยิบเพื่อ <laughs> กิน มาคุยกันว่า ก็ว่าไม่ไปซื้อแล้วหมดแต่ไปซื้อของ มันไม่ค่อยร้อนแล้วจึงมันต้องชีสชีสแบบเยิ้มๆ ไปสั่งกินเลยจ้าโฟชิมาบ้านหนูหน่อย <laughs> ไกลไปน้องเอ้ย มา ให้ซอสฮิตเดี๋ยวเรียน นิดเดียว น้อง กินนี่เสร็จ นี่ไปกินแกงส้ม นี่หน่วยแนะนำเหมือนใครชอบกินพิซซ่า แป้งร่อยกัน วายคอนเน็กชั่น เดี๋ยว น่ากินมากเลย ร้อยกัน เอาหนึ่งปอน ข้อเจ้งขวัญหลักพิซซ่า <laughs> ไม่อร่อย ขนาดกินแล้วยังสวยน่ารักไหมแรงเบตาเติ้ลไหนป้าไม่ใช่มีตังกินฟรีพี่เออ <laughs> อืมสวัสดีค่ะพี่น้องกัน วันนี้มาทันด้วย บังไงนะ ข้ออินเตอร์ฮิตเพียว อืม อืม แกงก็ชอบกินเมื่อเพียง หน่อยนะ ไม่ได้ชอบพิซซ่าแต่ว่ามันจะมีเป็นช่วงๆของอารมณ์ของเรา เมื่อแหลกว่าหนุ่ยก็ไปกินกินกับแม่ แต่พอเมื่อพอเรากินแหลกว่าแล้วเรารู้สึกว่ามันยังไม่อิ่มดีอัน คือแบงกับแม่แล้วมันไม่อิ่ม จันไม่แล้ว ไม่เห็นหน้าวันพ่อไหมอืมพ่อไม่อ้วนเหมือนเดิมเฮ้ยอย่าแห้งปะ อืม อืม เขาบอกว่ากินก๋วยเตี๋ยวให้ดูหน่อย ได้แต่ว่าบางทีอันหนุ่ยทำเองนะก๋วยเตี๋ยวอะ บอกว่า กินกับโคก พิซซ่ากับโคกคือข้องคู่กัน เพียวบอกว่า เมื่อคืนชิงรับก่อน <laughs> เอ็นดูแล้ว เอ็นดูอย่างไร นะวะ ชุบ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 ใส่ซอสลงไปสักนิด มันเรียนไม่เรียนเนาะ แต่ว่าจริงๆงั้นก็กินถ้ากินกับแม่ก็กินไม่ใช่วันนี้ใส่เสื้อสวยมีข้างเดียว <laughs> นี่ไปวิ่งแล้ว ถ้าผีว่าถ้าผีทำเองผีเอามาฟากนู่นหน่อย ใกล้ไปลูกเออ คุณปิยวันบอกว่าร้อย ร้อยอะไรร้อยกลางกินเยอะแต่ไม่อ้วนอ๋อผี หนุ่ยกินเยอะใช่ไหมแต่ว่าหนุ่ยยันกินไฟเบอร์กัน <coughs> แต่ว่าพี่ได้กินไฟเบอร์ยี่ห้ออะไรพี่ก็กินไปเลยแต่ว่าเวลาเรากินสองสามวันครั้งมันทำให้เราเราวันขับถ่ายสิ่งที่มันมีอยู่ในตัวก่อนหน้าที่มันไม่ออกกันออกไปน่าร่อยเห็นคนสวยกินพี่จันเทียงว่าพี่เออมากินด้วยกันมา ร่อยจังพี่เออ นึกว่าไก่มาเป็นตัวอะไรพิซซ่ามาเป็นถาด <laughs> นั่นดูคนนังแรกจัง <laughs> ไม่รู้ฉันดูพืชแล้ว <laughs> พี่แอนบอกว่ากินคนเดียวอะไรวะ เรียกว่าแย่งกับแม่ แย่งกันแล้วก็ตรงไหนที่เยอะๆก็ต้องเสียสละให้แม่มันไม่ได้ดังใจอะนะวันนี้จัดแล้วแม่ไม่กินแล้วแม่บอกวันนี้เรียน ผลสวยขอบคุณค่ะ อร่อยจริงสไตล์ว่าว่าใช้กินไปตะกินได้ก็ได้เนี่ย ใครว่าพื้นก็สั่งเขา เรากินกับเรามาคุยกับทุกคนก็พอแล้ว ดักผี ดักผีเออ ดักผีเศร้าว่าว่าเออ เดี๋ยวแรกไปน้องเออ ใช่ไหมว่าหนูกินคนเดียวทานเนี่ย ให้มันดูนะ อืม <laughs> พี่ก็บอกแค่เห็นน้องว่ากินก็อร่อยตามนะ เต็มปาก อะไรถึงกี่โมงอะฮะ อิ่มกลับไหมเหรอ วันนี้ลงคลิปไม่ลงค่ะ แต่ว่า นุยบอกว่า นุยอะ ซื้อเสื้อมา เยอะเลยเพราะว่า อีทำคลิป อีถ่ายรูปกับกางเกงเพื่อใครอยากได้กางเกงที่หนุ่ยค่ายอยู่กางเกงที่หนุ่ยใส่อันบางที่เป็นกางเกงที่หนุ่ยค่ายแล้วหนุ่ยตั้งใจว่าอีถ่ายแต่ว่าวันนี้ฝนมันตก ปัญหาคือฝนมันตก หนุ่ยก็เลยอืมเดี๋ยวค่อยถ่ายต่อเช้าแล้วไม่พื้ใส่ชุดเขาไปก่อน หนุ่ยซื้อเสื้อมาเต็มเลยไปใส่กับกางเกง หนุ่ยมีกางเกงค่ายนะเพื่อใครยังไม่รู้ เอาแจกตากางเกงเออ อีแจกอยู่เหมือนกันเอาแชร์ให้หน่อยตาแชร์เยอะๆนะครบหนึ่งหมื่นคนหน่อยแจกเลยใครเอาใส่ในเหลือได้เลยให้เหลือซี่กันเอาไม่อ่ะ เอาไม่อ่ะเอาผันนั้นเลย เอาผันนี้ว่าพี่ไปกดเชิญเพื่อนมา เชิญเพื่อนในเฟซนั้น แล้วทีนี้อันพอครบหนึ่งหมื่นคนหนุ่ยเปิดเลยหนุ่ยจับลากโชว์เลยเอาไม้กางเกงหนุ่ยมีเยอะหมานี่บอกเลยหนุ่ยค่ายกางเกงไง แจกให้เลือกไส้กันเพื่อพวกผีใส่ไส้คนละไส้กันไงเอาผีก็เอาไปให้ถ้าผีเป็นผู้ชายใช่ไหมผีก็สามารถที่จะเอาไปให้ผู้หญิงที่ชอบหรือว่าเอาไปให้เอาไปให้ที่บ้านก็ได้ จริงไหม <laughs> อะไรนะพี่ว่าลอยหลาวและเดี๋ยวพิมพ์พิษ อืมนุ่มไปแล้ว นุ่มตัวเล็กนี่ก็เอาให้แม่ งั้นแล้วไปก็เชิญเพื่อนกันมาในเฟซนะให้คนมาติดตามหน่อยให้ครบหนึ่งหมื่นคนที่ต้าหนุ่ยทำมาสามปีแล้วไม่ครบสักที สองปีแล้ว หนุ่ยแจกกางเกงเลยทีนี้ใครเย้า ตัวเด็กแต่กินเก่งหมาผีกินซ่องชินคืออิ่มมาก <laughs> คิดว่าหมดไหม พี่กันคิดว่าหมดไหม <laughs> หนูให้ผีเก็ม กล้องตุกติกแต่ทำไมผีไม่อ้วนผีทำยังไงเนี่ยอ๋อพี่ทัศนีทำ พี่ทัศนี อันนี้แนะนำจริงๆอันนี้แนะนำนะคะไม่ได้ขายของฟังก่อนแนะนำ คือการกินของเรา หน่วยอันกินตลอดเลยถ้าเห็นในคลิปใน TikTok ในอะไรพะเนียหน่วยกินแต่ว่าหน่วยกินไฟเบอร์ ประมาณสองถึงสามวันผีกินสักซองนึงแต่ว่าไฟเบอร์อันผีก็เหลือเองได้เลยผีอยากกินยี่ห้ออะไรแต่คันดาทามหน่วยหน่วยก็บอกของหน่วย แต่ไม่ใช่ของหน่วยเองนะคือของที่แบบเหมือนหน่วยกินได้ อะไรครับ เดี๋ยวนะนู่เห็นพิมพ์ผีเป็นคนอะไรแล้วคะเป็นคนพุทธนี่แหละคะ กินไม่ส้มตัว <laughs> พี่ดูนะ ไม่พี่หนุ่ยกินเยอะแบ่งให้คนข้างๆมันป้าไม่มีค่ะพี่วันนี้ไม่มีใครรอคิวเลยถ้าหมดนี่ผีตกใจเลยนะ หมดผักนี่ของมันคนข้าวไม่หายค่ะ แกงส้มลอยอยู่ <laughs> แกงส้มลอยอยู่ นี่แขน้องห้องห้ามพี่ซี่ชินรุดเลย อืม เป็นคนไทยพุทธค่ะ อืม เขาบอกว่าพี่ทัศนีบอกว่าขอดูไฟเบอร์ที่พี่พูดน้อยแล้วแม่ให้นมเด็กนะกินได้มาไฟเบอร์ที่พี่กินอยู่นะ เดี๋ยว ต่อเช้าได้ไหมเพราะว่า นี่ต้องลุกไปเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงได้ไหม กินอยู่ เวลาลุกแล้วมันจะคัดมัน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 คัดต่อนะ ตัวเล็กนะลอยเองช่วยอยู่อืมเคยเห็นนะพี่ วันนี้ได้ติ๊กตอกมาไม่น่าอะไรค่ะพี่ อืม เนยเป็นเชือกเต็มเลยไม่รู้ใช้ หน้าหวานตอนที่ไปฉีดยาแล้วเนยใส่แมสตลอดเลย อืม หนูเป็นคนอิสลามหนูน่ารักไหมคะ พี่ยังไม่ได้เข้าไปแล่ที่อะลูก เข้าไปอะไรพร้อม พี่ทัศนีเดินเลยไม่บอกน้องกินยี่ห้ออะไร เพราะว่า ยายคนอยู่ ติ๊กต็อกใช้ชื่ออะไรคะจะได้ไปติดตามอืม ไฟเบอร์ กินอยู่ซ่อง แต่ว่ามีอันนึงมันอยู่ที่นี่ ติ๊กต็อกใช้ชื่อวาวาคุกกิ้งเลยค่ะพี่ W A W A C O O K I N G จ้า ว่างๆพาพี่แอนมาคูอีกจ้าอืมพี่แอนอยู่บ้าน จำได้ไหมนี่ใครคนแรกว่าไม่เอาน้องอะไรนะ น้องอาริซ่าไม่ชื่อ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวตอนผีกินเสร็จเดียว แล้วเดี๋ยวคอยเอามาให้ดูก็ได้เออหนุ่ยไม่ได้ค่าย หนุ่ยบอกก่อนหนุ่ยไม่ได้ค่ายหนุ่ยกินนี่แหละผี หนุ่ยก็กินไปเรื่อยใครมีเรื่องให้หนุ่ยกินหนุ่ยก็กินไปเรื่อยใครแนะนำเรื่อยมาหนุ่ยก็กิน แต่ว่า หนุ่ยว่านะ <coughs> เอาจริงๆมาตามหลักความจริงนั้น มันช่วยช่วยได้นะผี เมื่อเวลาหนุ่ยเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยท่าย อย่างหนึ่งเลยคือคอคอเสียของตัวหนุ่ยเองเลยหนุ่ยไม่ค่อยท่ายไม่ค่อยเข้าห้องน้ำ แล้วเวลากินข้าวไปอะ พอตื่นเช้าขึ้นมาอ่ะเนอะเนาะ หนุ่ยท่ายหมดเลยแต่ทองเรียบเลย อืมจำได้ว่าอยู่คนแรกว่า ในใครลุกไปหาของกินเราบ้าง อ๋อหลอกก็ช่วยได้เขาบอกจริงเหรอคะ ไม่ได้ค่ายโคกนะ ให้มันน่ารักไม่ชอบ <laughs> พี่อันบอกว่า หน้าหวากินมดทาน เด็กสู้ให้ป่าดีในง่วงอืม เสียพี่ท่ามเรื่องยัดแหละว่าจะว่าไปพื้นยัดไปแล้ว แล้วมีแฟนแล้วไหมพี่จันเทียงท่าม เรื่องนี้ไม่อยากตอบเลย <laughs> คนท่ามทุกวันเลยพี่ อืม ช่วยระบบนะ หนุ่ยนะ หนุ่ยไม่ชอบกินหลอกกอสีแบบไม่ไปซื้อตาม ตามข้างนอกเลยเนื้อมันไม่ร่อยมันหลอกกอบานนั้น เมื่อเวลาหนุ่ยกำนครใช่ไหม อีมีต้นหลอกกอพันเนี่ย มันว่านว่านเลยวะ ผีอายุเท่าไรแล้วคะ อายุยี่สิบเก้าค่ะ หนูอยากเป็นน้องใน อืมก็ไม่คะ อะไรวะหนูอยากเป็นน้องในนาน อะไรวะในนาน ก็ไม่คะ พิมพ์ไม่ได้ไหมอะงง ในใครลุกไปหาของกินในตู้เย็นเราบ้าง อืม เป็นน้อง โน่ปีนึงค่ะอืม เมื่อเงาผีค่ะอืม ก็ทุกคนที่เข้ามาเป็นพี่น้องหนุ่ยหมดเลย ขอบคุณที่เอ็นดูเลยนะ อืม ไปไหนกันหมดแล้วไปหากินแล้ววะ อืม หนูไปก่อนนะคะโอเคค่ะขอบคุณที่เข้ามาแล้วนะคะ เขียวเสียงดังไหม <laughs> คนช่วยกินแบบไหนก็ช่วย ขอบคุณค่ะ ไว้มาแลไหมนะคะ อยากมีหุ้นช่วยมันน้องคนช่วยจัง อืม อันนี้หนุ่ยวะ พี่ต้องลองไปทำแล้วเมื่อผีเขาบอกว่าให้กินหลอกคอแต่หนุ่ยนะไม่ชอบไง มันแล้วแต่คนกันเราต้องสมัยนี้มันเหลือก มันเหลือความสบายได้ กันเราไม่ชอบอ่ะเนาะเมื่อหนุ่ยอันเวลาหนุ่ยไม่ชอบได้อันหนุ่ยไม่แตะเลยนะรู้ไหมว่าสิ่งที่หนุ่ยไม่ชอบที่สุดนั่นคืออะไรคือปลา อืมหนุ่ยไม่ชอบกินปลา แต่หนุ่ยชอบกินปลาทอดงงไหมอ่ะไม่ชอบกินปลาแต่ชอบกินปลาทอดไม่ใช่หนุ่ยไม่ชอบกิน ปลา แต่ถ้าเป็นปลาทอดนั้นพอได้แต่ว่ากินก็ ก็ร่อยก็ชอบอยู่แต่ว่าถ้าเป็นปลานึ่งพันเนี้ยไม่ได้เลย เอือน อยากมีหุ่นเหมือนน้องคนสวยจังเพราะตอนนี้ตัวผีน้ำหนักแปดสิบเก้าแล้ว หนุ่ยว่าผีนะ ลองควบคุมอาหาร เมื่อหนุ่ยถ้าเกิดวันไหนที่แบบ คือเหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองบวมแล้วหนุ่ยรู้สึกว่าบวมแล้วโอเคหนุ่ยกินไฟเบอร์แล้วแต่มันยังแบบไม่ได้ดีพอหนุ่ยคุมอาหารนิดก็คือคุมอาหารในที่นี้ก็คือกินจำกัดก็คือพยายามไม่กินของทอดพยายามไม่กินอะไรที่มันดูมันทำให้เราอ้วนนั้น ว่างๆไปภูเก็ตไปเที่ยวแถวสะพานรักสารสินวะหนุ่ยไปบ่อยพี่ฟังนะนะหนุ่ยอีบอกว่าสะพานสะพานสารสินนะ มีบาร์บีคิวร้านหนึ่งร้อย ใครไปอันกินตามร้านเป็นร้านอิสอ่าเป็นร้านกะนี่แหละแต่ว่าเป็นรถเข็น ร้อยมาละสิบบาท ซอสร้อย นี่ไว้กินต่อแต่ว่าไม่ไหวละพักก่อน ผีทำงานฝนตกแรงมากเออแท้ที่นี่ก็ตกเพียง หนูไว้ไปถ่ายแบบกางเกงของหนูเองแต่ว่าฝนตก ก็เลยไม่ได้ออกไป โอเคหนุ่ยไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมหนุ่ยทุกครั้งเลยนะขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่คอมเมนต์ให้กำลังใจมาคุยกับหนุ่ยนะคะ ส่วนมากไปแล้วไปเที่ยวหาดอ๋อ หนุ่ยอะนะ ชอบถ้าเป็นหาดนั่นชอบไปปูเสื้อแล้วก็แบบหนังชิวซื้อส้มตำเลยไปหนังกินนะปลาทอดต้องกินกับน้ำชุบยำนั่นแหละหนุ่ยชอบถ้าเกิดเป็นปลาทอดอะหนุ่ยกินแต่ถ้าสังเกตเลยถ้าเป็นปลาต้ม ปลาปลานึ่งไม่ใช่ปลาต้มเหมือนแกงส้มไม่ได้ผันเนี้ยหนุ่ยกินแต่แบบเหมือนหน่อไม้กินแต่แบบเครื่องเคียงมานั้น เออแต่หนุ่ยจะไม่ค่อยกินปลา มัน แก๊สเยอะหนุ่ยกินโค้ก โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาแชร์ให้หนุ่ยนะคะ โอเค ฝากกดติดตามเพจหนุ่ยกันนะคะ เพจอร่อยง่ายสไตล์วาวา แล้วก็ช่อง YouTube อร่อยง่ายสไตล์วาวา โอเคไหมคะทุกคน <laughs> มันเขินๆนะวันนี้ไม่รู้ไซอุ้ยน้องชิต้ามาแล้วพี่ว่า สวัสดีค่ะชิต้า พี่กำลังอีไปแล้วน้องเออ บายค่ะค่อยมาแลตอนเช้าแล้วนะแล้วมาลุ้นกันว่าตอนเช้านุ้ยมากับเมนูอะไร นุ้ยก็ยังคิดไม่ออกเลยไว้กินเมนูอะไรแต่เดี๋ยวต่อไปอะนะ <coughs> นุ้ยอันกะว่าเดี๋ยวนุ้ยอันอีกลับมาอยู่คอนโดใช่ไหมนุ้ยอีไล่ตั้งแต่ตอนเช้าเลยว่านุ้ยกินในไร่ตอนเย็นนุ้ยกินในไร่ดีไหมอ่ะทุกคนนี้ได้รู้ว่าใส่หนูนุ้ยแบบกินเยอะพันนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปเจอกันไม่ต่อเช้าแล้วนะพี่พีเออขอบคุณค่ะ